กรณีเมื่อวานเนี่ยนะครับมีข่าวบอกว่านะครับเขมรเนี่ยทหารกัมพูชาเนี่ยได้ยึดผาอินทรีนะครับที่บ้านกรวดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยกองทัพก็ออกมาชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงนะครับเป็นข่าวปลอมนะครับและก็มีข่าวออกมาว่านะครับนะทางกองทัพเนี่ยนะจะดำเนินคดีกับผู้ที่เอาข่าวปลอมมาเผยแพร่ อย่างเช่นที่ผาอินทรีเนี่ยว่าโดนทหารกัมพูชาเนี่ยนะบุกยึดนะครับนะอยากจะบอกกองทัพว่าอย่ามีปัญหากับประชาชนเลยครับนะคุณอย่าลืมนะครับว่านะไม่ว่าจะเป็นกองทัพนะไม่ว่าจะเป็นตำรวจเป็นทหาร เป็นข้าราชการเป็นรัฐบาลเนี่ย นะครับที่อยู่ได้เนี่ยเพราะว่าภาษีประชาชนนะเสื้อที่คุณใส่รองเท้าที่คุณใส่นายศที่คุณมีนะเงินเดือนที่คุณมีเนี่ยมันเป็นภาษีของประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะการที่ประชาชนอาจจะเข้าใจผิดนะ โน่นนี่นั่นนะคุณมีหน้าที่ออกมาชี้แจงความจริงให้กับพี่น้องประชาชนนะถ้ากองทัพเนี่ย นะสมมุติว่านะแจ้งความดำเนินคดีอย่าลืมนะครับว่า นะ อย่างเช่นปราสาทตาควาย บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้ว หรือหลาย ๆ จุดเนี่ยที่เขมรนะยึดอยู่เนี่ยอย่าลืมนะว่าเป็นเขตอธิปไตยของไทย เป็นเขตแผ่นดินไทย นะแล้วผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดประชาชนเนี่ยเขาไปแจ้งความกลับในข้อหา 157 ข้อหา 119 นะข้อหา 157 ก็คือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะอะไรรู้ไหมครับอย่างเช่นปราสาทตาควายเนี่ยนะกองทัพก็ออกมาบอกว่าเป็นเขตแผ่นดินไทย เมื่อเป็นเขตแผ่นดินไทย ทำไมคุณไม่ไปจับทำไมคุณไม่ไปดำเนินการ แล้วคุณปล่อยให้ยึดดินแดนเนี่ยนะมันพ่วงไปถึงกฎหมายมาตรา 119 ก็คือการทำให้เสียดินแดนโทษประหารชีวิต หรือว่าจำคุกตลอดชีวิตเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ประชาชนเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกเขาไปแจ้งดำเนินคดีกับ นะกองทัพ ที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยปล่อยให้นะทหารกัมพูชาทหารเขมรเนี่ยบุกยึด ไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาควาย หรือคนกัมพูชาที่มาบุกรุกบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้ว หรือปราสาทคณาหรือหลาย ๆ จุดเนี่ย มันหมายถึงว่ากองทัพเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งมีความผิดตามมาตรา 157 นะและถ้าเกิดว่าเราเสียดินแดนไปจริง ๆ เนี่ยนะ มันส่อไปถึงมาตรา 119 นะที่ทำให้เสียอธิปไตยเสียดินแดนเนี่ยนะโทษสูงสุดประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิตเลยนะ